He fakes the shot and passes.
ผมวิ่งเร็วมาก catch and shoot ไกลครึ่งสนามแล้วอย่างไรฮะรู้จักเคลทะเลเดือดไหม เคว่ายังไงมันดูตันๆวะ <laughs> แล้วเหมือนเหมือนมีคนล้มมามีคนล้มเราต้องฆ่ามา คอสป๊าบเข้าไปด้านในแล้วห่วงสั่นแน่นอนจังหวะนี้ฮะห่วงสั่นไปดิ เคลทะเลเดือดไปฮะ cross drive ล้มไหมไม่ล้มด้วยนะครับแล้วผมเดินไป dunk อัดหน้าเลยละกันสบายสบายฮะ เฮ้ยโอ้โหแล้ว fadeaway อ้าวเดี๋ยวดูฮะชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงนะครับ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ มิจจี้สามหน่อย มิจจี้สาม ไม่ได้อัพพรมาดิเจอน่าจะเจอตี้เดิมนะครับคาวายเรียวน่ะ ข้างเรามีเรบอนเจมส์ฮะงั้นเราเอาเครทะเลเดือดไปยืนเซตบอลกับเรบอนแล้วกันเนาะแล้วก็เรบอนเล่นได้นะครับอันนี้อ่ะมาฮะลุย หรือว่าเอาตัวไปเซตอันนี้แหละเอาเครดีกว่าเราจะเน้นเกมรับแล้วกันเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็เกมรับดีนะครับเจอกันนะฮะ เรบอนเราน่าจะ อาร์ ห้า นะแบ็คคิงนะครับผม อาร์ ห้า ก็คือเอ่อชนได้แล้วนะเรบอนเอ่อได้เจอยานิสถ้าอู้ยานิสฮูดี้ฮะ อาร์ เจ็ด ด้วยนะครับถ้าชนไม่เข้าแล้วให้ใครเล่นวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าสนใจ ปล่อยให้ชะตาพาไป เลบอนฮะในไหนดัสลาร์ก็
Matchup in N B A
คอนเทนต์ผมว่าดับคูเปอร์เทรดเลบอน
The offense is moving up the court.
เฮ้ย เฮ้ย ใจถึงพึ่งได้ฮะ
What a block!
ผมพุ่ง ส่งปั๊บแล้วโล่งๆเน้นๆลูกนี้ยังไงฮะแล้วส่งกลับมาแล้วยังไงเราไปที่เรบอนเรบอนไดรฟ์เข้าไปไหมได้ไหมแล้วยังไง catch and shoot ไปแล้วปึ๊บปั๊บหลอกปั๊บปั๊บเบิร์นบอลไหม catch shoot แล้วแปะแล้ว back step shoot โคตรเท่โคตรถ่ายโอเค tip in dunk เลยฮะ
Hits the shot for two points.
แอนโทนีเดวิดฮะ เรบอนเดวิดบอกเลยว่าคู่หูดูโอเก่านะครับผม ปัจจุบันได้ทำการแยกทางกันไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วยานิสขึ้นบล็อกโอ้ยยานิสขึ้น dunk อะ เอ ดี ขึ้นบล็อกไม่โดนนะครับ วิ่งสลับฟันปลาไปก่อนฮะจังหวะนี้ยังไงแล้วหลอกฝ่ายตรงข้ามไปไปปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบแล้ว เอ ดี เล่นไม่ได้มาที่มาที่
That was a successful pick and roll right
ถะ เค ว่ายังไงมันดูตันๆวะ
Oh, he took his court red.
แล้วเหมือนเหมือนมีคนล้มมามีคนล้มเราต้อง ข้ามมา
There's only a few seconds remaining.
คอสป๊าบ เข้าไปด้านในแล้วห่วงสั่นแน่นอนจังหวะนี้ฮะห่วงสั่นไปดิ
They'll need to make a move. Score.
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพร้อมเซฟเสมอ คาวายอย่างไรอย่างไรฮะแดงไปเดี๋ยวนี้มันเคลนะเว้ยมายิงแสกหน้าไม่ได้ฮะเพราะว่าเคลเกมรับบอกเลยว่าโหดจัดชัดจริงฮะ defense อย่างเยอะ เก้าเอ็ด อาร์ สี่ เหรอ
He passes.
อาร์ สี่ ไม่มี quick start นี่หว่า อ้าวแล้วสบายโอ้โหไม่สบายเท่าไหร่วะ
A forced shot,
อ้าวอ้าว
and it hits the rim.
อ้าว โอ้นึกว่าสบายฮะคาวายมันคืนไวจัดเลยกระโดดบล็อกเสร็จแล้วมันคืนเลยอ่ะไม่ต้องห่วงชนผมไม่เข้าแน่นอนเอ้า
Took the contact,
แต่มันแม่นนะ
but still made the basket.
ชนไม่เข้าแต่แม่นมาก เฮ้ยเลบอน
Pass after faking the shot.
ส่งมาทางนี้ฉันรับไว้เองโคตรเทพป๊าบหลอกปุ๊บแล้วดูเลบอนเจมปิดสามคะแนนคมจากไหนวะนะ <laughs> มันยิงมาจากไหนวะ
But does he pass it?
โอ้แบ็คคิง ความคิดคือ create play ได้สวยมากๆนะครับเมื่อกี้ create play สวยมากนะคือเลบอนได้ยิงสามคะแนนฟรีนะครับผมแต่ยิงมาจากไหนก่อน
Perfect step back.
หน่วยเหนือสั่งยิงจากขั้วโลกเหนือ ยิงมาจากไหนไม่รู้อะมันไกลเกินไปอะดิ
Move soon.
เกินไปเอ้าโล่งได้อย่างไรฮะ
Perfect vision.
คือความคิดเขาดีมากนะเข้าไปดังดังได้หรอกส่งมาแล้วก็พี่รอตัวประกบวิ่งมาแล้วก็พี่เบิ้ลบอลให้นะอันเมื่อกี้ กระต่ายขาเดียวก็เฟี้ยวได้
He forced
เอาใหม่เนี่ย ยิงไม่ลงก็เอาใหม่เนี่ยดีเรบอน ดี หรือเลบอนจะมาอยู่กับ เอ ดี ล่ะ เอาไหมเลบอนอยู่กับ เอ ดี ที่ดัตซาร์ดปะล่ะ
Pick and roll right there.
มาปิดตำนานที่ดัตซาร์ดหรือเปล่า สักหน่อยปะล่ะเราขึ้นโอ้โหเป็น Giant Slayer หรือเปล่าไม่น่าจะใช่ฮะเพราะว่าไอ้ เลบอนน่าจะไม่ใช่ใจแอนนะ ยานิสตัวเบลเลอร์เบล่าเลย เลบอนส่งป๊าบแล้วเครเทเดือดไปฮะ cross drive ล้มไม้ไม่ล้มด้วยนะครับแล้วผมเดินไป dunk อัดหน้าเลยละกันสบายสบายฮะ คนจริงต้อง dunk อัดหน้า เก้าต่อสิบนะครับ
Great pass.
คาวายจะเล่นยังไงเจอเครโอ้ยโดนสกรีนนะ
Nice pick and roll.
คือตอนนี้คาวายทำแต้มยากนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาจัดห่วงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นรัวๆโอเคโดนสกรีนนะคาวายบอกว่าให้เพื่อนมาสกรีนไงล่ะ ช่วยด้วยหามาสกรีนกันยับเลย
He fakes the shot and passes.
ผมวิ่งเร็วมาก catch and shoot ไกลครึ่งสนามแล้วอย่างไรฮะรู้จักเคลทะเลเดือดไหม
Like a bomb.
ของดี สิบสองต่อสิบสองนะครับเดี๋ยวเจอ dominant skill ผมบอกเลยอะ
He passes.
dominant ผมของดีอ่ะไปไหนล่ะสกิดเสื้อไปหนึ่งไปไหนช่วยด้วยฮะมาสกรีนอีกแล้วฮะ เฮ้ยโอ้โหแล้ว fadeaway อ้าวเดี๋ยวดูฮะชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงนะครับ
This game went down to the wire.
Catch and shoot โคตรเท่ buzzer beater ฮะ บอกแล้วว่าเคลทเดือดมันของดี <laughs> yes ชนะ buzzer beater ฮะ โอ้โห เจอ dominant skill ผม มาว่ะ เอ็ม วี พี ตึงๆไปฮะ ดัสลัสเมลลิกเครทะเลเดือด สมัยอยู่วอริเออร์นี่ก็ศูนย์สิบฮะ แต่ว่ามาดัสลัสต้องทำตัวดีขึ้นนะ field goal เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะเว้ย เออ แล้วบอกเลยคาวายไดชนไม่เข้านะ ผมแข็งโป๊กฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel